สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ เอาละค่ะ วันนี้นะคะปอก็จะมา spoil นะคะ ว่าเฮ้ยเนี่ยตอนนี้เนี่ยทาง The Sims 4 นะคะเขากำลังจะออกแพ็คใหม่มาค่ะ ซึ่งแพ็คนี้เนี่ยคือเป็นแพ็คที่ปอเนี่ยก็ไม่ได้คาดหวังหรือว่าคือแบบคาดไม่ถึงอะว่าเฮ้ยเขาจะทำออกมานะคะก็คือ The Sims 4 Star Wars นะคะ คือต้องบอกว่าเขาเนี่ยทำออกมาเพื่อเอาใจแฟนคลับชาว Star Wars เลยนะคะทุกคนใช่แล้ว ก็คือตอนนี้นะคะสำหรับใครที่กำลังเป็นแบบแฟนคลับ Star Wars เป็นแบบอ๋อเป็นติ่งฉันชอบดูฉันติดตามอยู่นะคะ ก็คิดว่าThe Sims 4 แพ็คนี้เนี่ยจะต้องตอบโจทย์อย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยมีอะไรใหม่ๆมาเต็มเลยนะคะ ทั้งเมืองใหม่นะคะเดี๋ยวปอจะเอารูปเมืองใหม่ขึ้นให้ดูนะคะ ทุกคนแป๊บนึงนะ อันนี้นะคะ อันนี้คือแบบเป็นแค่ตัวอย่างเท่านั้นนะคะ เห็นไหมดูดิ อันนี้คือภาพของเมืองใหม่ที่อยู่ในแพ็คใหม่นะคะ ก็คือแบบว่าเป็นจักรวาลของStar Wars เลยนะคะทุกคน คือจะบอกว่าเขาเนี่ยเพิ่งจะมีข่าวออกมาเมื่อคืนนี้นะคะ แล้วปอก็เฮ้ย เรามาลองทำข่าวของ The Sims 4 บ้างดีกว่านะคะ แล้วคือแบบว่าอันเนี้ยคือแบบตกใจจริงตอนที่เห็นนะคือเฮ้ยจริงเหรอวะ Star Wars The Sims 4เนี่ยนะ มันจะได้เหรอวะ ปรากฏว่าก็ได้นะคะทุกคนดูดิ คืออลังการมากๆเลยนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีแค่นี้นะคะ ที่สำคัญนะคะทุกคนเขาปล่อยตัว teaser ออกมาค่ะ เป็นคลิปวิดีโอนะคะ คลิปก็ประมาณ 2 นาทีนะคะไปเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าเฮ้ยมันแบบมันมีอะไรบ้างวะพี่ปอมาค่ะ มาแล้วนี่นะคะก็เป็นคลิปวิดีโอของเขานะคะ ก็คือคลิปนี้เนี่ยความยาวอยู่ที่1นาที40วินาทีนะคะมาเราก็จะมาดูพร้อมๆกันเลยแล้วกันนะทุกคนตื่นเต้นป่ะอลังการมากจริงทุกคนแบบอึ้งมากนะคะป่ะลุยเลย โอ้
Oh.
เฮ้ยอะไรอ่ะ
Ah, Anjing.
ปอว่าจะต้องมีอาชีพใหม่แน่ๆเลยค่ะหูมียานด้วย My God หู เอ้ย ทำไมอ่ะ โดนเลเทเลย
One genie.
เฮ้ย มาดิวะดูดิ
Shupaza Quack.
โอ้ เฮ้ย อะไรอ่ะ อันนี้คือผับแน่นอนเฮ้ยเป็นผับแบบเอเลี่ยนอ่ะเป็นผับแบบ Star Wars เลยอ่ะ ว้าว อันนี้ใครวะ นี่มีดาบด้วยนะคะทุกคนดาบแบบว่าเป็นแสงอ่ะ โอ้โห จ้า เอาว่า เฮ้ยมีขับยานได้ด้วยเหรอ แล้วก็แต่งบ้านสไตล์ Star Wars ได้ด้วย What โคตรล้ำ ตึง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 จึงตึงจึงจะบอกว่ามันน่าทึ่งมากๆเลยนะคะเพราะว่ามันจะมีทั้ง อะไรใหม่ๆมาหมดเลยค่ะเฟอร์นิเจอร์อย่างนี้นะคะของกินอาชีพนะคะแล้วก็แบบตัวละครใหม่ๆเพิ่มมาเต็มเลยนะคะรู้สึกว่าเราอ่ะสามารถ ขึ้นไปบนยานได้ด้วยนะคะทุกคนรู้สึกว่าจะวางขายวันที่9เดือนหน้านะคะทุกคน ปรบมือค่ะ คิดว่าแพ็คนี้เนี่ยจะต้องโดนอย่างแน่นอนค่ะเพราะว่ามันแบบโอ้โหแบบมันต้องมีอ่ะคือปอรู้สึกว่าแพ็คนี้เนี่ยมันน่าจะพิเศษกว่าแพ็คไหนๆนะคะ เดี๋ยวนะ มันจะมีฉากนี้อ่ะนี่ไงเห็นไหมอันนี้คือเมืองใหม่เห็นปะสุดยอดไปเลยอลังการมากๆเลยนะคะนี่เห็นไหม อันเนี้ย ไอฉากเนี้ยเหมือนว่าคนเนี้ยเขาจะไปจีบคนนี้เว้ยแต่คือคนเนี้ยเขาแบบว่าเอ้ยฉันแบบผมมีความรักไม่ได้นะคะผมเป็นทหารอะไรงี้เว้ยก็เลยแบบโดนในประเทศด้วย เห็นไหมโดนจับเลยไม่ได้ครับผมห้ามมีความรักนะครับอะไรอย่างงี้นะคะแล้วที่สำคัญนะเว้ยทุกคน นี่ น้องคนนี้เขามาด้วยอ่ะทุกคนนี่แหละค่ะคือเหตุผลที่ปอจะเล่นนะคะแล้วก็คิดว่าจะต้องแคสอย่างแน่นอนนะคะอุ้ยฉันคิดถึงนางมากๆเลยทุกคนจริง แล้วก็มีฉากไหนว่า นี่ไงฉากนี้ค่ะอันนี้คือเป็นฉากที่เหมือนจะเป็นในบาร์เว้ยเห็นปะ เป็นบาร์ของ Star Wars ดู Yes sir แล้วคือปอเนี่ยก็คิดว่าน่าจะมีตัวละครใหม่มาเนี่ยคนนี้จะต้องเป็นตัวละครใหม่อย่างแน่นอนนะคะแล้วก็น่าจะมีอีกหลายๆตัวเลยค่ะ ใช่ เห็นป่ะเอ้ยชนกันกว่าเพื่อนนี่นะคะก็เป็นบาร์เนาะแล้วก็ มีอาชีพด้วยนะคะแต่ปอเนี่ยไม่แน่ใจว่ามันมีอาชีพอะไรบ้างนะคะแล้วก็นี่เลยค่ะ นี่ดาบเรืองแสงค่ะคือปอจำชื่อไม่ได้ว่าดาบอันนี้เขาเรียกว่าชื่ออะไรทุกคน สุดยอดอะ แล้วเนี่ยฉากนี้คือแบบอลังการมากค่ะฉันจะไปขับยานแล้วค่ะทุกคน นะคะก็อ่ะ นี่แหละค่ะคือที่ปอต้องการค่ะทุกคนสไตล์แต่งบ้านเลยค่ะ ดูดิ โอ้ my god ก็คืออย่างปอเนี่ยปอจะชอบแต่งบ้านเดอะซิม4อยู่แล้วใช่ปะแล้วคือแพ็คนี้มาคือแบบฉัน love มากแกดูท่าทางเนี่ยน่าจะมีเฟอร์นิเจอร์มาใหม่หลายอันเลยนะคะแล้วก็พวกของตกแต่งนะคะ นี่ ชัวร์นะคะก็หวังว่าเพื่อนๆแล้วก็แบบว่าใครที่เป็นแฟนคลับ Star Wars เนี่ยน่าจะแบบว่าถูกอกถูกใจกันนะคะทุกคนนี่แล้วก็คนนี้เห็นไหมคนนี้ก็มานะคะใช่แล้วทุกคนมันดีมากก็สำหรับแพ็คนี้นะคะบอกเลยว่าจะต้องโดนอย่างแน่นอนนะคะใครที่เป็นคอแฟน Star Wars นะคะก็ตั้งหน้าตั้งตารอกันได้เลยนะคะสำหรับเรื่องราคาของแพ็คนี้นะคะปอก็ยังไม่แน่ใจนะคะก็คิดว่าราคาแพ็คนี้เนี่ยน่าจะหลักพันนะคะอันนี้คือเป็นแค่การคาดเดานะคะทุกคนก็สำหรับวันนี้นะคะหวังว่าเพื่อนๆเนี่ยน่าจะแบบว่าว้าวคือปอน่ะกรี๊ดตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะคือหุยจริงเหรอวะอะไรอย่างงี้นะคะก็สำหรับวันนี้นะคะถ้าชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ปอด้วยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยบ๊ายบายค่ะ เจอแน่เจอแน่ปอเปอย่างแน่นอนค่ะบ๊ายบายค่ะทุกคนแล้วเจอกันนะคะ
ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน